กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณแม่หน่อยเนาะค่ะเนาะคุณแม่หน่อยฝันว่าได้ออกลูกค่ะท่านผู้ชมคลอดลูกออกลูกเป็นผู้ชาย เอาสินไปซักค่ะท่านผู้ชม เลือดเต็มซักจังไดก็บ่ออก เอาแฟบมาซักเอาหยังมาซักก็บ่ออกค่ะท่านผู้ชม เลือดเต็มยังคือเก่าพันเหลือบไปเห็นตัวเลข สามตัวแดงจึงคืงในผ้าสินค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปรับชมกับคุณแม่หน่อยพร้อมๆกันค่ะ คุณแม่หน่อยก็นั่งถ่ายอยู่นี่แหละค่ะท่านผู้ชมแต่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับคุณแม่หน่อยพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับแม่หน่อยสวัสดีคร
สวัสดีค่ะแม่หน่อยสวัสดีค่ะ
ับ แม่หน่อยฝันแม่นครับ เอฟ ซี เว้าสู่ฟังหน่อยครับแม่หน่อยเป็นแนวไหนครับเรื่องเล่าวคือเฮี้ยนคักแท้
ไปอัน ไปออกลูก
ไปออกลูก
แม่นออกลูกก็เลือดเต็มเสื้อสิ้นเต็มเสื้อสิ้นเต็มสิ้นอยู่
ครับ
ลากซักซักใส่ก็บ่ออกซักใส่ก็บ่ออก
แม่หน่อยบ่ครับฝันว่าได้ไปออกลูกครับผม
แม่น ฟันเท่าไรก็บ่ออกลากซักเท่าไรก็บ่ออกเอ้ามันเป็นอิหยังจึงเป็นแนว
ออกลูก
ออกลูกก็ไปซักสิ้นซักสิ้นเลือดเต็มก็สิ้นอยู่โกะเลย
เลือดเต็มเสียนเต็มหยังเลย
แม่น เอา
ได้ลูก หยังกว่าครับ
ออกมาแล้วไปฝันออกมาจั่งใดก็ได้ลูกผู้ผู้ชาย
ลูกผู้ชาย
แม่น
ครับผม
ออกมาไปซัก ไปซักผ้าไปซักอันนี้ให้ลูกให้หลานก็ซักบ่ออกเลย
ครับ
ซักผ้าอ่อนนี่สิ้นสิ้นเฮานี่สิกับสิ้นกับผ้าอ้อมหลานนี่ล่ะ
ครับผม
ซักบ่ออกเลย
ครับ
จั่งใดเป็นแนวซักบ่ออกไปซักได้ก็บ่ออกซักได้เสียได้ก็บ่ออก
เลือดนั่นน่ะ
เลือดน่ะซักได้ก็บ่ออก
บ่ใส่ให้ตื้อเซน้ำมันก็จั่งสิออกได้ครับ
บ่เขาบ่ให้ใส่ให้ตื้อ
ในเออ ในความฝันนั่นล่ะเนาะครับเนาะ
ในความฝันนั่น
<laughs> มันบ่แม่นเรื่องจริง
เขาว่าบ่แม่นเรื่องมันมันบ่แม่นเรื่องมัน
ครับผม ครับผม
เขาบ่ให้ใส่ให้ตื้อจังซั้นนะ
ครับ
เขาบ่ให้ใส่ให้ตื้อเลย
ครับ
เขาให้ซักอันแฟบออกนะ
เอาแฟบใส่เอา
เอาใส่แฟบใส่เอาแซ่เท่าใดก็บ่ออกแซ่เท่าใดก็บ่เลือดเท่าใดก็บ่ออก
ครับผมว่ามันคือทนแต่ละเลือดนี่แหม
จักเด้
แดงจึ่งคืงเลย
แดงจึ่งครึ่งเลยสิ้นก็ได้ซักเท่าใดก็บ่ออก
ครับ
จั่งใดก็ซักก็บ่ออกเลยไปแซ่เบิดคืนก็บ่ออก
ครับ
จั่งใดเป็นเนี่ย
บัดนี้เลขตัวไหนล่ะบาดนี้เห็นเลขเห็นหยังอยู่บ่ครับ
เห็นนี่เห็นนี่เรียนด้วยสามแปดห้า
เห็นเลขในเลือดนั่นล่ะ
เห็นได้ขนาดนั้นน่ะสองตัวกับเก้าสี่
เป็นตัวเลขขึ้นมาเลย
เป็นตัวเลขเบิ่งเกิงเลยแต่ในคือคือเบิ่งเกิงเลย
ครับผม
เห็นตัวเลขอยู่ในผาสินเนาะ
สิมือ ในภายในภาษินนั่นเลย
ค่ะ
มันมันเขียนให้นะอาจารย์
อืม ครับผม
เขียนเลย
ครับ
แดงแดงคือคือเลย
แดงจึ่งคืงเลย
แดงคือคือขึ้นมาเลย
โอ้ยคักๆๆ
อืมแดงคือขึ้นมาเลยอันสามแปดห้า
ครับ
บาดนี้ก็ เก้าสี่สองตัวแม่น
เก้าสี่ ครับผม
อืมทักเลขก็บ่ออกเอาเป็นแม่งคือสิเอาได้เด็กบ่เนี่ยนี่ว่าซั่น
เด็กน้อยก็เด็กน้อยผู้ชาย
เด็กน้อยผู้ผู้ชาย
โอ้ครับสงสัยสิมีโชคใหญ่แล้วล่ะครับเลือดติดเลือดเต็มนี่เนาะ
สิแม่นบ่จักอาจารย์ แม่น
อืมอายุแม่น้อยจักปีกว่าครับ
มันสิสี่สี่สิบเก้าแล้ว
สี่สิบเก้าแล้วอืม
แม่น ย่างสี่สิบเก้า
ครับ
มาสิเข้ามานี่
อู้ก็ตรงกันกับเก้าสี่สี่เก้าพอดีตัวล่ะ
แม่น
ครับผมเด็กน้อยเด็กน้อยก็น้ำหนึ่งเนาะ
สิแม่น จั่งใดก็น้ำหนึ่งออกมาแล้วโอ๊ยเป็นตาซังตาซะ
อืม ครับผม
อืมออกมาแล้วเขาว่าหมอคุณหมอว่าอันเป็นเป็นหยังคือบ่เอาลูกออกเลยลูกผู้ผู้ชายว่าซั่น
ครับผม
บาดนี้ไปซักสิ้นซักสิ้นเท่าใดก็บ่ออกไปซักห้องน้ำนั่นน่ะโลด
ครับ
ในห้องน้ำ
นี่ละนี่ละเพิ่นมาให้โชคใหญ่แล้วเลือดท่าแดงจึงคืงเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ
แม่น
เป็นตัวเลขสามตัวเนาะแม่หน่อยเนาะ
แม่น
ครับผมอุ้ยขอบคุณหลายๆครับมีจังไดอีกเพิ่มเติมอยู่บ่ครับนี่
บ่เบิดเท่านี้ล่ะคุณอาจารย์
เบิดเท่านี้
แม่น
ฝันสั้นๆซ้ำนี่
ฝันจั่งซั้นเท่านี้
อืม
เท่านี้ล่ะโลด
ครับผมอุ๊ยกราบขอบพระคุณหลายๆครับขอบคุณครับแม่หน่อยขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะแม่หน่อยขอบคุณค่ะ
ครับ
นี่เนาะคะท่านผู้ชมเลขของคุณแม่หน่อยค่ะท่านผู้ชมฝันว่าได้ออกลูกเนาะค่ะเนาะออกลูกเป็นผู้ชายเป็นเอาผ้าสิ้นไปซักซักจังได้ก็บ่ออกค่ะท่านผู้ชมเลือดติดเต็มเหลือไปเห็นตัวเลขสามแปดห้ากับเก้าสี่เก้าสี่เลขเก้ากับเลขหกมันตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมปีนหัวกันไว้นำแน่ค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มีโชคมีลาภกับคุณแม่หน่อย ประจำงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สำหรับคลิปนี้ท่อมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้จุกโชคมันหมานเฮงเฮงรวยๆ ค่ะและอย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะรับชมเบิงของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปูปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ